เล่มที่สามบทที่หกสิบห้าหักหลังสักครา นายหญิงที่แท้พวกท่านก็อยู่ที่นี่หอนู่ปี้แทบพลิกจวนหาแล้วเจ้าค่ะ ร่างของป๋ายอจือปรากฏขึ้นในแนวสายตาของหลินเมิ่งงอหยาไกลๆ ดูจากท่าทางร้อนรนกระวนกระวายของนางแล้ว หรือจะเกิดเรื่องขึ้นที่สวนหลิวซินกัน เกิดอะไรขึ้น เหตุใดเจ้าจึงร้อนใจถึงเพียงนี้ หรือตำหนักถูกไฟไหม้กระนั้นหรือ ป๋ายอซ่าวอรีบรั้งตัวของป๋านอจือที่กำลังหอบแฮกๆเอาไว้ก่อนจะส่งเสียงถามด้วยความร้อนใจไม่แพ้กัน ไฟไม่ได้ไหม้แต่จิ้งจอกบุกต่างหาก นายหญิงเจ้าคะพอท่านออกจากประตูไปคุณหนูรองพาสาวใช้มายังตำหนักของพวกเรา นายน้อยอวีกลัวว่านางจะสบโอกาสทำเรื่องไม่ดี ดังนั้นจึงจับตามองนางอยู่เจ้าค่ะ หลินเมิ่งงอหอวู่ นางมาทำอะไรกัน เกรงว่าจะมาสร้างปัญหาอย่างแน่นอน หรือนางกำลังร้อนใจเพราะเรื่องที่ต้องการจะไปรับแม่ของตนเองมา ช่วยไม่ได้เดี๋ยวพวกเรากลับไปเจอนางก็จะรู้เอง ภายในห้องหลักของสวนหลิวซินหลินจองอวีนั่งอยู่ที่โต๊ะอ่านหนังสือพลางอ่านหนังสือเงียบๆ คนละเอียดรอบคอบอย่างป๋ายอจีตระเตรียมหมอนขนเป็ดใบหนาเอาไว้ก่อนแล้ว นางวางไว้บนเก้าอี้เพื่อรองรับแผ่นหลังของหลินจองอวี ทั้งนายและบ่าวในตำหนักแห่งนี้ล้วนคิดเห็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นั่นก็คือพวกเขาต่างไม่อยากเจอคุณหนูรองทั้งคู่ ทว่านางกลับแสดงท่าทีไม่รู้ร้อนรู้หนาว นั่งลงบนเก้าอี้และจิบชาที่ป๋ายอจีนำมาให้ ข้าว่านะเจ้าหนูเจ้าเองก็โตแล้วแต่ยังขลุกอยู่ในตำหนักของพี่สาวข้าตลอดทั้งวัน หากข่าวลือถูกแพร่งพรายออกไปจะเกิดอะไรขึ้น หากพี่สาวข้าต้องแปดเปื้อนเจ้าจะรับผิดชอบไหวหรือไม่ ใบหน้าของหลินจองอวีงดงามมีเสน่ห์ ไม่ว่าใครต่างก็ไม่สามารถปฏิเสธความเย้ายวนของเขาได้ แม้เขาจะเป็นเด็กหนุ่มที่ก้าวเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น แต่ถึงอย่างนั้นความคมเข้มของเขาก็เผยออกมาทีละน้อย โดยเฉพาะเมื่อเขาสวมใส่ชุดสีขาวราวเกล็ดหิมะ ศีรษะสวมมงกุฎแก้วความสง่างามยิ่งเปล่งประกายมากขึ้น แต่เด็กคนนี้กลับเลียนแบบท่าทางเชื่อมั่นในตัวเองจากหลินเมิ่งงอหยา ดังนั้นเขาจึงไม่สนใจใครเลยแม้แต่น้อย คนจิตใจสกปรกมักจะคิดได้แต่เพียงเรื่องสกปรกเท่านั้น นางเป็นพี่สาวของข้าข้าเป็นน้องชายคงมีเพียงคนแบบเจ้าเท่านั้นที่เห็นความสัมพันธ์เช่นนี้เป็นเรื่องบัดสี เพียงประโยคเดียวคิ้วของหลินเมิ่งงอหอวู่ขมวดเข้าหากันแน่นในทันที นิ้วเรียวยาวดุจต้นหอมชี้ไปทางหลินจองอวี ดวงตาคู่สวยเหลือกมองเขาไม่กระพริบ คืออย่าคิดว่ามีท่านพี่คอยปกป้องแล้วเจ้าจะแสดงท่าทีไม่เห็นหัวใครต่อใครก็ได้ ไม่ช้าก็เร็วข้าจะสั่งสอนเจ้าอย่างแน่นอน เจ้าจะได้รู้จักกฎการอยู่ร่วมกันเสียบ้าง นางได้ยินข่าวลือที่ว่าจะส่งคนไปรับแม่ของนางมาที่จวนแห่งนี้แล้ว หากท่านแม่มาทั้งหลินเมิ่งงอหยาและเจียงหรูฉินต่างต้องพ่ายแพ้ให้กับนางอย่างแน่นอน เมื่อถึงเวลานั้นจวนอวีที่สวยงามโอ่อ่าแห่งนี้จะต้องตกเป็นของนาง ดวงตาปกปิดความปรารถนาในหัวใจหลินเมิ่งงอหอวู่เลิกต่อล้อต่อเถียงกับหลินจองอวี หลินเมิ่งงอหยาที่กลับมาถึงตำหนักทันได้ยินคำพูดสองสามประโยคของหลินเมิ่งงอหอวู่พอดี เป็นไปตามคาดแต่หากคิดจะแย่งตำแหน่งพระชายาไปจากนางแล้วล่ะก็นางควรจะถามเจ้าของตำแหน่งก่อนนะว่ายินยอมหรือไม่ ท่านพี่กลับมาแล้วน้องร้อนใจเหลือเกิน เหลือบมองเห็นหลินเมิ่งงอหยาหลินเมิ่งงอหอวู่กลับมามีท่าทางอ่อนโยนอีกครั้ง สวยสง่ากิริยาวาจาอ่อนโยนแตกต่างกับหญิงสาวคนเมื่อครู่ราวฟ้ากับดิน หากมิใช่เพราะหลินเมิ่งงอหยารู้จักสันดานหยาบของหลินเมิ่งงอหอวู่อยู่แล้ว เกรงว่านางก็อาจจะถูกหลอกเพียงเพราะได้เห็นท่าทีน่าสงสารเช่นนี้ไปแล้ว มีอะไร หลินเมิ่งงอหอวู่เลิกคิ้วใบหน้าแสดงให้เห็นถึงความไม่สบอารมณ์ คนมองไม่อาจคาดเดาความคิดของนางออก น้องไม่มีเรื่องอันใดมารบกวนท่านพี่หรอก แต่แค่อยากจะถามว่าท่านพี่ขออนุญาตท่านอ๋องเรื่องรับท่านแม่มาที่จวนแล้วหรือยัง ทั้งที่ข่าวลือแพร่กระจายออกไปแล้ว แต่คงเพราะหลินเมิ่งงอหอวู่ถูกเจียงหรูฉินข่มเหง ไม่เช่นนั้นนางคงไม่ร้อนใจแล้วรีบมาถามหาความจริงจากหลินเมิ่งงอหยาแต่เช้าเช่นนี้ อืมขอแล้วท่านอ๋องอนุญาตอีกไม่กี่วันข้างหน้าจะไปรับแม่ของเจ้ามา หลินเมิ่งงอหอวู่ดีใจกระโดดโลดเต้น แม้จะยังกระวนกระวายแต่ถึงอย่างนั้นแววตาก็เผยให้เห็นถึงความพึงพอใจ ราวกับว่าหากแม่ของตนเองมาแล้วตำแหน่งพระชายาจะต้องตกเป็นของนางอย่างแน่นอน รีบร้อนกลับออกจากตำหนักหลิวซินของหลินเมิ่งงอหยา เกรงว่าคงจะรีบร้อนออกไปแจ้งข่าวแก่ซ่างกวนฉิง พี่สาวท่านคิดจะให้ฮูหยินเจ้าเล่ห์ผู้นั้นมาอยู่ที่จวนของพวกเราจริงหรือ เกรงว่าแม่ที่สอนลูกสาวให้เจ้าเล่ห์เพทุบายเช่นนี้ได้จะไม่ใช่คนดีเสียเท่าไร แววตาของหลินจองอวีเผยความกังวลเพราะกลัวว่าพี่สาวจะถูกรังแก ไม่เป็นไรหรอกเจ้าวางใจเถิดเอาศัตรูไว้ใกล้ตัวดีกว่าปล่อยให้พวกนางวางแผนร้ายลับหูลับตาเรา ว่าแต่เจ้ากำลังอ่านอะไรหรือ หลินเมิ่งงอหยามิได้กังวลใจเลยแม้แต่น้อย จวนอวีแห่งนี้ไม่มีทางเป็นสวงสวรรค์ของพวกนางสองแม่ลูกอย่างแน่นอน หยิบมาส่งส่งเท่านั้นขอรับไม่ได้ตั้งใจหยิบ เวลาไม่มีอะไรทำเขามักจะมาที่ห้องของหลินเมิ่งงอหยาเพื่ออ่านหนังสือ หนึ่งคือเพื่อฆ่าเวลาสองคือเพื่อดูแลความปลอดภัยในตำหนักให้กับพี่สาว เจ้าเองก็โตแล้วช่วงนี้พี่ว่างพี่จะทูลขอท่านอ๋องแล้วส่งเจ้าไปเรียนที่จวนไท่หอยยี่นอ บรรพบุรุษเมืองจิ้นให้ความสำคัญกับการผอลูกฝังเลี้ยงดูลูกหลานเป็นอย่างมาก ไม่มีที่แห่งไหนเป็นเลิศทางด้านการศึกษาได้โรงเรียนระดับกลางแห่งจวนไท่หอยยี่นอ ชื่อเสียงกว้างไกลไปทั่วเมืองหลวง อัครมหาเสนาบดีราว เจ็ดถึงแปด คนล้วนจบการศึกษาจากโรงเรียนแห่งนี้ หากส่งเสี่ยวอวีเข้าไปเรียนที่นี่ได้ นางจึงจะวางใจ ข้า ข้าไม่อยากไปข้าอยากอยู่ดูแลท่านพี่ สายตามุ่งมั่นหลินจองอวีไม่เคยนึกถึงโลกใบที่ไม่มีหลินเมืองงอหอยามาก่อน จวนแห่งนี้มีอันตรายรอบด้านศัตรูต่างพากันจับจ้องปองร้ายพี่สาว เขาไม่มีทางปล่อยพี่สาวเอาไว้คนเดียวในจวนแห่งนี้ เจ้านี่นะเอาเถิดค่อยคุยเรื่องนี้กันวันหลังสิ่งที่เจ้าต้องทำคือรักษาบาดแผลให้หายก่อน หลินเมิ่งงอหยาเลิกโน้มน้าวแม้เสี่ยววอวีจะดูเป็นคนอ่อนโยนและว่าง่ายแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนดื้อรั้นเหมือนกับนางไม่มีผิด ในเมื่อเขาชอบอ่านหนังสือเช่นนั้นนางไปรวบรวมหนังสือมาให้เขาอ่านมากหน่อยก็ได้จวนแห่งนี้หาได้ขาดแคลนกระดาษไม่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมค่อยเชิญอาจารย์ส่วนตัวมาสั่งสอนเขาก็ย่อมได้ พระชายาพระสนมเต๋อเฟยขอให้เข้าเฝ้าเพคะด้านนอกเสียงของน้าจิ่นเยโว่ดังขึ้นหลินเมิ่งงอหยากลอกตามุมปากกระตุกยิ้มเย็นชา ไม่ช้าเกินรอสินะท่านป้าท่านจะต้องออกหน้าให้แก่หรูชินนะเจ้าคะสาวใช้สี่คนนั้นรับใช้ข้ามาตั้งแต่ตอนที่ข้ายังเป็นเด็กแต่พวกนายกลับมาตายไปทั้งแบบนี้ไม่มีเหตุผลเอาเสียเลย เจียงหรูฉินร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ข้างๆพระสนมเต๋อเฟยใบหน้าเรียวเล็กเปรอะเปื้อนไปด้วยน้ำตาท่าทางน่าสงสารจับใจ นางวิ่งกลับมาจากสวนดอกไม้และขอเข้าเฝ้าพระสนมเพื่อร้องขอให้ลงโทษหลินเมิ่งงอหยา แน่นอนว่านางย่อมใส่ไฟเข้าไปเล็กน้อยพระสนมเต๋อเฟยรำคาญเหลือทนแต่ถึงอย่างไรนางก็เป็นถึงหลานสาวดังนั้นจึงจำเป็นต้องออกหน้าให้ คิดไม่ถึงเลยว่าหยาเอ๋อไรจะทำการแข่งฆ่าสาวใช้ทั้งสี่เช่นนั้นหยาเอ๋อไรถวายคำนับหมู่เฟยขอหมู่เฟยอายุยืนหมื่นปี นางกลับได้เห็นลูกสะใภ้ถวายคำนับอย่างมีมารยาทพระสนมเต๋อเฟยเงยหน้าขึ้นจ้องมองใบหน้าของลูกสะใภ้ทว่าสายตาที่จ้องมองมากลับอ่อนโยนไม่เหมือนกับสายตาเกลียดชังของฮองเฮา ไม่ต้องมากพิธีเปิ่นกงตามเจ้ามาก็เพราะต้องการถามอะไรเจ้าเล็กน้อย ยังไม่ทันที่จะได้พูดสิ่งใดออกมาน้าจิ่นเยว่รีบเข้าไปกระซิบข้างหูพระสนมเต๋อเฟยสองสามประโยคหรูฉินเจ้าไร้มารยาทถึงขั้นนี้เชียวหรือกิริยามารยาทหรือกฎระเบียบที่พ่อเจ้าพร่ำเพียรสั่งสอนมิได้ซึมเข้าสมองของเจ้าเลยหรืออย่างไร น้ำเสียงเปลี่ยนไปแม้แต่สีหน้าก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นกัน พระสนมเต๋อเฟยที่คิดจะเค้นถามหลินเมิ่งงอหยากลับกลายเป็นเริ่มอบรมสั่งสอนหรูฉินแทน เจียงหรูฉินที่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อนงงเป็นไก่ตาแตกชะงักงันอยู่กับที่พลางจ้องมองป้าของตนเองด้วยแววตาสิ้นหวังนางยังปรับตัวไม่ทันว่าตกลงเกิดเรื่องอันใดขึ้นกันแน่ ช่างเถิดเพคะหมู่เฟยหรูฉินเพียงแต่หน้ามืดตามัวไปชั่วขณะเท่านั้นท่านอย่าได้โกรธเคืองไปเลยเดี๋ยวจะส่งผลเสียต่อสุขภาพเพคะ หลินเมิ่งงอหยาเอ่ยวาจาอ่อนโยนปลอบโดยพระสนมเต๋อเฟยใบหน้าขาวนวลเนียนแฝงไว้ซึ่งความจริงใจ นางเดินเข้าไปยืนข้างกายพระสนมเต๋อเฟย นวดคลึงไหล่บางข้อมือสีขาวราวเกล็ดหิมะเผยให้เห็นรอยช้ำสีดำด่างดึงดูดสายตา เจ้า เจ้าใส่ร้ายข้า เจียงหรูฉินเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น นางแพทย์สยาคนนี้แกล้งทำรอยช้ำที่ข้อมือแล้วโยนความผิดให้กับนาง มือหนึ่งคว้าข้อมือของหลินเมิ่งงอหยา อีกมือยกผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาเช็ด แต่นางคาดไม่ถึงเลยว่ารอยช้ำจะไม่หายไป ปล่อย หลินเมิ่งงอหยาขมวดคิ้วเข้าหากันแซงทำท่าทีเจ็บปวดแต่ถึงกระนั้นก็พยายามอดทนต่อเรี่ยวแรงอันน้อยนิดของเจียงหรูฉิน จินเยว่พาหรูฉินกลับตำหนักปล่อยให้นางได้สำนึกผิดหากข้าไม่สั่งห้ามปล่อยตัวนางออกมา สายตาเย็นชาจับจ้องมองทางเจียงหรูฉิน แววตาไร้ซึ่งความรักใคร่เอ็นดูเหมือนอย่างเคย เด็กคนนี้บังอาจนักยังมิทันออกเรือนก็คิดกำเริบสิบอสารเสียแล้ว ความคิดที่อยากให้นางเป็นชายารองของงอวีเอ๋อไรคงต้องพิจารณาใหม่อีกครั้งแล้ว มานี่สิยาเอ๋อไรทำให้เจ้าต้องเสียใจจนได้เข้ามาไปหยิบยาแก้ฟกช้ำที่ข้าใช้เป็นประจำมา หากเอ่ยว่าเมื่อก่อนพระสนมเต๋อเฟยยังคงรักษาระยะห่างกับหลินเมิ่งงอหยาแล้วล่ะก็ เช่นนั้นตอนนี้นางก็รู้สึกผิดต่อลูกสะใภ้คนนี้ของนางเหลือเกิน จินเยว่เข้ามากระซิบที่ข้างหูของนางว่าข้อมือของหลินเมิ่งงอหอยามีรอยฟกช้ำมากมาย เมื่อลองแอบถามนางนางกลับร้องไห้ไม่กล้าเอื้อนเอ่ยอันใดออกมา ดังนั้นพระสนมเต๋อเฟยจึงเดาได้ทันที นางรู้จักนิสัยของหรูฉินดีที่สุด คาดว่านางนำสาวใช้ทั้งสี่เข้าไปทำร้ายหลินเมิ่งงอหยาอย่างแน่นอน ความโกรธพลันปะทุขึ้นมาพวกนางสมควรตายแล้วเจ้านายทำผิดแต่กลับไม่รู้จักหักห้าม อีกทั้งยังสนับสนุน ยาเอ๋อไรไม่เป็นไรเพคะหม่อมฉันทำให้หมู่เฟยต้องเป็นห่วงแล้ว น้องหรูฉินเป็นแขกของเราหม่อมฉันเป็นพี่สะใภ้จึงต้องทนอดทน แต่หม่อมฉันไม่ดีเองที่ตามใจน้องจนเกินไป ไม่เช่นนั้นน้องคงไม่เป็นแบบนี้ รอยฟกช้ำที่ข้อมือของหลินเมิ่งงอหยาล้วนเป็นของจริง แต่มิได้เกิดจากการถูกทำร้าย แต่นางใช้ยาพิเศษชนิดหนึ่งที่เจ้าของร้านว่านเย่าเก๋อนำมาส่งมอบให้ ย่าเหนียวหลงเองก็เป็นหนึ่งในบรรดายาเหล่านั้น ทาลงบนร่างกายไม่เจ็บหรือคันแต่พลันปรากฏรอยฟกช้ำขึ้นมาในทันที นอกจากหมอผู้เชี่ยวชาญแล้วไม่มีทางเลยที่จะดูออก เด็กสาวที่อยู่แต่ในจวนและถูกพ่อแม่ตามอกตามใจอย่างเจียงหรูฉินจะรู้จักของเหล่านี้ได้อย่างไร เล่มที่สามบทที่หกสิบหกในที่สุดก็มา ดูเจ้าเถิดหนาทั้งอ่อนโยนและซื่อสัตย์ล้วนเป็นความผิดของท่านอาคนโตทั้งสิ้น แม้หรูฉินจะเป็นเสมือนไข่มุกแต่นางกลับไม่รู้เรื่องรู้ราวทั้งที่ทำให้เจ้าต้องเสียใจแต่เจ้ายังเห็นอกเห็นใจนางอีก พระสนมเต๋อเฟยรู้สึกว่ายิ่งได้เห็นหลินเมิ่งงอหยา ก็ยิ่งรู้สึกได้ถึงความใจกว้างของลูกสะใภ้คนนี้ ใบหน้าท่าทางของนางเองก็งดงามมากเช่นกัน ดูท่าคำพูดที่เคยบอกว่าหลินเมิ่งงอหยาจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตจะเป็นคำให้ร้ายของเจียงหรูฉินเสียมากกว่า หมู่เฟยชมเกินไปแล้วเพคะท่านอาคนโตเพียงแค่รักลูกสาวมาก สิ่งนี้หาใช่เรื่องผิดมิใช่หรือเพคะ จากนี้ไปอย่าเอ๋อไรทำเป็นมองไม่เห็นเวลาเจอน้องหรูฉินก็น่าจะเพียงพอแล้ว หมู่เฟยอย่าได้กังวลไปเลยเพคะ เกรงว่าจากนี้เป็นต้นไปเจียงหรูฉินจะกลายเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญในจวนแห่งนี้เสียแล้ว ทูลลากลับไปยังตำหนักหลิวซินสาวใช้ทั้งสามและหลินจองอวีต่างรอคอยนางด้วยความกังวลใจ นายหญิงไม่เป็นอะไรใช่ไหมเจ้าคะ ป๋ายอจือเป็นคนแรกที่พุ่งเข้ามาก่อน แต่นางกลับไม่กล้าแตะต้องแขนของหลินเมิ่งงอหยา รอยฟกช้ำสีม่วงเหล่านั้นเหมือนจริงเหลือเกิน แม้แต่พวกนางยังอดที่จะตกใจไม่ได้ ไม่เป็นไรข้าก็บอกแล้วไม่ใช่หรือว่าเป็นเพียงของปลอม รอยฟกช้ำสีม่วงเหล่านี้ทำขึ้นเพื่อหลอกลวงคนอื่นเท่านั้น อีกไม่กี่วันก็จะจางหายไปเอง แม้ยาชนิดนี้จะมีส่วนผสมของยาพิษ แต่ถึงกระนั้นก็ไม่ได้อันตราย ข้าคิดไม่ถึงเลยจริงๆว่าบนโลกใบนี้จะมีของชนิดนี้พี่สาวท่านสอนข้าเรียนรู้เรื่องยาได้หรือไม่ หลินจองอวีคว้ามือของหลินเมิ่งงอหยาพลางมองสำรวจ แตะบริเวณรอยฟกช้ำสีม่วงด้วยความระมัดระวัง แม้ว่าหากมองผิวเผินจะเป็นเพียงรอยช้ำธรรมดา แต่ความจริงแล้วมันกลับนุ่มนิ่มมากไม่ต่างอะไรจากผิวหนังส่วนอื่นเลย หากเจ้าอยากเรียนข้าก็จะสอนแต่ความรู้ที่ข้ามีล้วนเกี่ยวกับยาพิษ หากเจ้าไม่ทันระวังแล้วทำผิดเข้าตัวจะเกิดอะไรขึ้น หลินเมิ่งงอหยาหยิกใบหน้าข้างแก้มของหลินจองอวี ใบหน้าเนียนนุ่มทำให้แม้แต่นางที่เป็นหญิงยังอดที่จะอิจฉาไม่ได้ เด็กคนนี้มีชาติกำเนิดเช่นไร ราวกับสิ่งดีสิ่งดีทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนถูกเทลงบนร่างของเขา ข้าอยากเรียน หากใครกล้าทำร้ายพี่สาวอีกข้าจะวางยาให้ตายตกกันไปจนหมด อดทนต่อการถูกหยิกใบหน้าจากมือของหลินเมิ่งงอหยา ในตาของหลินจองอวิเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น โอ้โหนี่เจ้าคิดจะผันตัวมาเป็นคนดีแตกหนึ่งเช่นนั้นหรือ เด็กหนุ่มน่ารักเหลือเกินหลินเมิ่งงอหยาอดไม่ได้ที่จะบีบคลึงใบหน้าของเขาเล่น ริมฝีปากอดไม่ได้ที่จะส่งเสียงเอื้อนเอ่ยคำพูดติดปากจากชาติที่แล้ว คนดีแตกคืออะไรขอรับ เป็นคนเช่นไร ชื่อนี้ช่างไพเราะเพราะพริ้งยิ่งนัก ข้าชอบ หลินเมิ่งงอหยาอดไม่ได้ที่จะขำพรืดออกมา นางมิได้รู้สึกถึงความไพเราะเลยแม้แต่น้อย นับตั้งแต่วันที่นางข้ามภพมาเรดาร์ตรวจจับยาพิษของนางทำให้นางหลบเลี่ยงคันลูกศรที่มองไม่เห็นมากมาย ยาพิษมิได้มีไว้เพื่อทำร้ายผู้อื่น ทูลพระชายาฮูหยินหลินเดินทางมาถึงแล้วคุณหนูรองกำลังต้อนรับอยู่หน้าประตูจวน คนรับใช้ในจวนรีบร้อนมากราบทูลขณะเดียวกันบรรยากาศภายในตำหนักพลันเปลี่ยนไป สีหน้าของสาวใช้ทั้งสามเคร่งขรึมขึ้นมา ราวกับว่าอีกอึดใจข้างหน้าจะออกไปสู้รบอย่างไรอย่างนั้น เป็นอะไรกัน ก็เพียงแค่เสือตัวหนึ่งเหตุใดพวกเจ้าจึงตื่นตระหนกถึงเพียงนี้ ผ่อนคลายหน่อยเถิดตามมาด้วยกันกับข้า หลินเมิ่งงอหยากลับไร้ซึ่งท่าทางกระวนกระวาย แต่ถึงกระนั้นนางกลับคาดไม่ถึงเลยจริงๆว่าซ่างกวนฉิงจะร้อนใจถึงเพียงนี้ เพิกเฉยต่อเส้นทางไปยังสวงสวรรค์ แต่กลับเลือกจะทะลวงผ่านประตูนรกที่ปิดสนิทเข้ามา อันที่จริงจวนของเจิ้นหนานโหวอยู่ไม่ไกลจากจวนอวี หากนั่งรถม้าเวลาทูบไม่เกินครึ่งดอกก็มาถึง หลังจากที่ซ่างกวนฉิงได้รับข่าวคราวจากลูกสาว นางดีใจเป็นอย่างมาก หอบหิ้วกระเป๋าใบใหญ่ใบน้อยอีกทั้งยังพาคนสนิทของคนเองมายังจวนอวี ท่านแม่มาแล้วหอวู่เอ๋อไร้คิดถึงท่านเจียนขาดใจ อันที่จริงหลังจากทราบข่าวนางรีบส่งคนไปแจ้งมารดาทันที เมื่อออกจากตำหนักหลิวซินก็มายืนรอรับหลินฮูหยินอยู่หน้าประตู ยายเด็กคนนี้นี่ เฮ้อทรมานข้าเสียจริง ฮูหยินหลินสวมใส่ชุดผ้าไหมทอลายดอกไม้ ศีรษะประดับปิ่นปักผอมลายดอกไม้แกะสลักจากทองเข้ากันได้ดีกับรองเท้าปักดิ้นทองคู่ที่กำลังสวมใส่ ลักษณะท่าทางของนางสง่างามหรูหรา แม้จะส่งเสียงบ่นกระปอดกระแปดทว่าสายตากลับไม่อาจปกปิดความรักความเอ็นดูเอาไว้ได้ เพิ่งจะลงจากรถม้าก็ได้เห็นจวนอวีอันใหญ่โตโอ่อ่าสวยงาม ซ่างกวนฉิงรู้สึกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนดีงาม คิดถึงอนาคตอันใกล้อีกไม่นานของเหล่านี้จะตกเป็นของลูกสาวของตนเอง ดังนั้นริมฝีปากของนางจึงฉีกกว้าง ฮูหยินพวกเราจะนำของไปไว้ที่ไหนหรือเจ้าคะ คนขับรถและทาสเด็กของจวนอวียกข้าวยกของลงจากรถกันวุ่นวาย ขณะที่ซ่างกวนชิงคิดจะพาลูกสาวเดินผ่านประตูใหญ่เข้าไป สายตาพลันเหลือบไปเห็นโฉมนางร่างอรชรอ้อนแอ้นคนหนึ่งยกเก้าอี้ตัวเล็กๆหนึ่งตัวเข้ามาแล้วนั่งลงที่หน้าประตู พระชายามีรับสั่งว่าให้ฮูหยินหลินและคุณหนูรองเข้าทางประตูหลังเจ้าค่ะ ซ่างกวนฉิงและหลินเมิ่งงอหอวู่จะยอมรับการต้อนรับเช่นนี้ได้อย่างไร พวกนางจ้องสาวใช้ตรงหน้าเขมองอ เจ้าเป็นใครกัน หรือจวนอวีแห่งนี้ไร้ซึ่งกฎระเบียบ แม้แต่สาวใช้ยังกล้าที่จะเสียมารยาทต่อแขก ซ่างกวนฉิงเป็นถึงนายหญิงแห่งจวนหลิน ความรู้เรื่องงานบ้านงานเรือนมีมากกว่าหลินเมิ่งงอหอวู่หลายเท่า แต่น่าเสียดายสาวใช้ที่นางต้องประมือด้วยในคราวนี้คือป๋ายอซ่าวอ โอ้ เหตุใดข้าจึงไม่เคยได้ยินว่าจะมีแขกถูกเชิญมาที่นี่กันเล่า ประตูใหญ่บานนี้มีเพียงท่านอ๋อง พระชายาเอกและพระสนมเต๋อเฟยเหนียงเหนียงสามารถเข้าได้เท่านั้น หากท่านต้องการเข้ามาในจวนแล้วล่ะก็จะต้องเข้าทางประตูเล็กทางด้านข้าง อีกทั้งที่นี่ใช่สถานที่ที่จะสามารถเข้าออกได้ตามอำเภอใจ ข้าก็ลืมไปคนที่ยอมให้ลูกสาวที่ยังไม่ออกเรือนมาอยู่บ้านคนอื่นจะถูกอบรมสั่งสอนมาอย่างดีได้อย่างไร มือทั้งสองข้างเท้าเอวคำพูดของป๋ายอซ่าวอทำให้สีหน้าของซ่างกวนฉิงดำทะมึงทึงไปในทันที แต่เพราะที่นี่คือจวนอวีหาใช่จวนของเจิ้นหนานโหวอดังนั้นแม้จะไม่พอใจแต่ก็ต้องอดทน พี่ป๋ายอซ่าวอเก่งเหลือเกิน หลินจองอวีที่แอบดูอยู่หน้าประตูห้องอดไม่ได้ที่จะยกนิ้วโป้งให้กับป๋ายอซ่าวอ พลังการต่อสู้ของนางอยู่เหนือกว่าสาวใช้ทั่วไป หลินเมิ่งงอหยานั่งบนเก้าอี้จิบชาดูละครตรงหน้าด้วยท่าทางสบายใจ เจ้าเป็นเพียงสาวใช้เท่านั้นแม่ของข้าเป็นถึงฮูหยินของเจิ้นหนานโหวอ อีกทั้งยังเป็นน้องสาวแท้ๆของฮองเฮาแต่เจ้ากลับทำให้ท่านแม่ข้าต้องขุ่นเคือง เข้ามาเอาตัวนางไปโบย อาจเพราะชินกับการใช้ชีวิตในจวนเจิ้นหนานโหวอแล้ว ผอ.จื่อสวมชุดผ้าหยาบสองสามคนถลกแขนเสื้อขึ้นและคิดจะเข้ามาจับตัวป๋ายอซ่าวอ ป๋ายอซ่าวอที่ร่ำเรียนวิชาศิลปะการต่อสู้มาอย่างเจนจัดจะแพ้ให้กับคนเหล่านี้ได้อย่างไร นางสยายผมจับเสื้อผ้าให้หลุดลุ่ยก่อนจะแผดเสียงร้องไห้โวยวายดังลั่น ไอ้หยาไอ้หยาไร้เหตุผลเหลือเกิน เหตุใดจึงมีแขกใจดำอำมหิตเช่นนี้ ไม่เพียงแค่เข้ามาก่อความวุ่นวาย แต่ถึงขั้นคิดจะตบตีสาวใช้ประจำตัวของพระชายา สวรรค์โปรดสวรรค์โปรดไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย หลินเมิ่งงอหยาพ่นชาที่เพิ่งจิบก่อนจะรีบเข้าไปเกาะประตูดูการแสดงละครของป๋ายอซ่าวอกับหลินจองอวี ได้เห็นป๋ายอซ่าวอถีบเก้าอี้จนกระเด็น ชุดสะอาดที่กำลังสวมใส่ฉีกขาดใบหน้างดงามมีรอยถูกแมวข่วน นางทั้งร้องไห้ทั้งส่งเสียงร้องโวยวาย ทั้งที่ผอ.จือยังไม่ได้อยู่ใกล้ตัวนางเลยแม้แต่น้อย กลับกันนั้นใบหน้าและแขนของพวกนางกลับเต็มไปด้วยรอยบาดแผล ดวงตาที่น่ากลัวดั่งเสือกลับมีหยดน้ำตารินไหลไม่หยุด แม้แต่หลินเมิ่งงอหยายังอดที่จะส่งเสียงเชียร์ไม่ได้ผอ.จือเหล่านั้นทำอะไรไม่ถูกพวกนางจึงชะงักงันมิได้ลงมือทำอันใด ป๋ายอซ่าวอสบโอกาสรีบทรุดตัวนั่งลงบนพื้นมือทั้งสองข้างหยิบยกเศษดินขึ้นมาป้ายหน้าป้ายตาตนเอง ฮือฮือแขกผู้นี้ช่างโหดร้ายเหลือเกิน ตบตีสาวใช้ของพระชายายังไม่พอแต่ยังคิดจะแย่งเซียงกงสองของพระชายาไปอีก คนที่อยู่หลังประตูหัวเราะจนท้องแข็ง ป๋ายอซ่าวอแสดงละครออกมาอย่างสมจริงจนชาวบ้านแถวนั้นเริ่มเข้ามาห้อมล้อมผอ.จือที่ยืนอยู่ด้านนอกจวนไม่อาจทนเห็นอีกฝ่ายแสดงความคลุ้มคลั่งได้อีกต่อไป พวกนางรีบรูดแขนเสื้อของป๋ายอซ่าวอแล้วจัดท่าทางให้กับนางดีขึ้น เจ้า เจ้า ซ่างกวนฉิงเกือบหันหลังกลับด้วยความโกรธ นิ้วมือเรียวยาวชี้ไปทางป๋ายอซ่าวอที่กำลังเกลือกกลิ้งอยู่บนพื้น ทว่านางกลับไม่อาจเอ่ยสิ่งใดออกมาได้ ข้าทำไมอย่างนั้นหรือ แม้ข้าจะเป็นเพียงสาวใช้แต่อย่างน้อยข้าก็รู้จักคำว่ารักษาหน้า ผิดกับพวกเจ้าที่วิ่งโร่มากลั่นแกล้งสาวใช้ของผู้อื่น หน้าไม่อาย ป๋ายอซ่าวอที่ยังมิได้ตกเป็นรองเลยแม้แต่น้อยโต้กลับ แม้นางจะถือไพ่เหนือกว่าแต่การที่ต้องเกลือกกลิ้งอยู่บนพื้นจนเสื้อผ้าเลอะเปรอะเปื้อนก็ยังนับว่าน่าอายอยู่มาก ไม่นานกลุ่มคนก็เริ่มแพร่กระจายข่าวลือเรื่องที่ฮูหยินของเจิ้นหนานโหวอเข้ามาวางอำนาจบาตรใหญ่ในจวนอวี เกรงว่ายังไม่ทันจะหนึ่งชั่วยาม นางจะกลายเป็นตัวตลกของเมืองหลวงไปเสียแล้ว เจ้า หอวู่เอ๋อไรพวกเราไปเข้าทางประตูหลังกัน ซ่างกวนฉิงที่ไม่อาจทนได้อีกต่อไป รีบจับมือหลินเมิ่งงอหอวู่ที่ยังคงเงอะงะอยู่ไปทางประตูหลังของจวนอวี เอาละทุกคนแยกย้ายกันไปได้ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือข้าคือป๋ายอซ่าวอแห่งตำหนักหลิวซิน หากวันหน้าพวกท่านมีเรื่องอันใดจะรบกวนก็สามารถมาหาข้าได้ เมื่อศัตรูจากไปป๋ายอซ่าวอรีบกลับมาทำตัวเป็นปกติ นางหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นเช็ดใบหน้าเรียวเล็กรูปไข่ ไม่นานใบหน้านวลเนียนก็กลับมาปรากฏอีกครั้ง นายหญิงนายหญิงเจ้าค่ะหอนู่ปี้แสดงละครเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ ป๋ายอซ่าวอที่กำลังดีอกดีใจรีบวิ่งเข้าประตูจวน หลินจองอวีหัวเราะจนท้องแข็งป๋ายอจีกำลังช่วยเขานวดหน้าท้อง ป๋ายอจือหัวเราะจนลงไปกองกับพื้น คนเดียวที่ยังคงรักษาอาการสงบนิ่งอยู่ได้คือหลินเมิ่งงอหยา ทว่าตอนนี้ใบหน้าของนางกลับกระตุกเล็กน้อยอย่างไม่เป็นธรรมชาติ อือไม่เลวเลย หากอนาคตข้างหน้ากองทัพสองฝ่ายต้องเผชิญหน้ากันแล้วเรียกเจ้าไปดุด่าฝ่ายตรงข้าม เกรงว่าแม้แต่เทพเซียนยังต้องโกรธเกรี้ยวกับคำพูดคำจาของเจ้า นางสั่งให้ป๋ายอซ่าวอไปทำให้ซ่างกวนฉิงต้องรู้สึกขุ่นเคืองเท่านั้น แต่ใครจะรู้ว่านางจะเล่นใหญ่เล่นโตถึงขั้นทำให้ซ่างกวนฉิงและหลินเมิ่งงอหอวู่ต้องเสียหน้าเช่นนี้ เมื่อดูจากเหตุการณ์นี้แล้วเกรงว่าอนาคตป๋ายอซ่าวอของนางจะได้ขึ้นครองจวนอวีเสียแล้ว ด่ากองทัพ เรื่องนี้เหมาะกับหอนู่ปี้ที่สุดเลยเจ้าค่ะ หากนายหญิงมีโอกาสแล้วละก็หอนู่ปี้จะลองไปทำดูเจ้าค่ะแม้แต่ท่านายพลหอนู่ปี้ก็จะด่าไม่ให้เหลือ วันนี้ป๋ายอซ่าวอสร้างผลงานไปคนเดียวเต็มๆแม้จะได้ทำเรื่องน่าอายไปสักเล็กน้อย แต่ถึงกระนั้นนางก็ยังดีใจเหลือเกิน เอาละเจ้าไปอาบน้ำแต่งตัวใหม่เถิดอีกเดี๋ยวยังมีอะไรสนุกสนุกให้ดู หลินเมิ่งงอหยาหัวเราะมีเลศในอีกสี่คนที่เหลือรู้สึกประหลาดใจเหลือเกิน หนึ่งคนดีแตกคือละครชุดอเมริกันแนวอาชญากรรมของชื่อเดิมคือ Breaking Bad ดับเครื่องชนคนดีแตก สองเซียงกงคือคำที่ใช้เรียกสามีหญิงสาวสมัยโบราณมักใช้เรียกสามีที่คนเองเคารพนับถือมาก อีกทั้งสามีคนนั้นยังมีฐานะร่ำรวยสูงศักดิ์